สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นคลิปสุดท้ายนะคะของคลิปรวมนะคะประจำเดือนมกราคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีธนูนะคะ ธนูคือผู้ที่เกิดในวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสาม มกราคมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูใบแรกกันเลย อ่า มีคนถามมาว่าพี่คะ นอกเรื่องนิดนึงนะก็ขำๆแล้วกันนะคะ ไม่ได้ซีเรียสอะไร ก็บอกพี่คะ ถ้าหนูต้องการความรื่นรมย์ความสมหวังเนี่ย หนูดูคลิปพี่ไม่ได้ใช่ไหม อืม อยากจะบอกว่าค่ะ คลิปพี่ไม่มีให้นะ ความสมหวัง คือพี่เนี่ยอธิบาย เอ่อ อย่างที่เคยเล่าไปในหลายๆคลิปแล้วนะคะว่า ก็อธิษฐานอย่างนั้นแหละว่าถ้ามันมีปัญหาเนี่ยให้มัน มันขึ้นปัญหามา แล้วก็ให้บอกวิธีการแก้ด้วยนะคะ ซึ่งไพ่ขึ้นมายังไงก็แล้วแต่ไพ่แล้วแหละ ดิฉันก็อ่านไปตามเนื้อหาที่ไพ่ขึ้นมานะคะ จะไม่พูดให้นอก นอกกว่าเนื้อหาที่ไพ่ให้นะคะ แต่ก็จะพูดให้เท่าที่ความหมายของไพ่ไปถึง ซึ่งอาจบางทีมันอาจจะเยอะนิดนึง มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าคนในหนึ่งราศีเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ หลากหลายอาชีพ หลากหลายเพศ หลากหลายวัย หลากหลายอายุเนี่ย ก็จะพยายามพูดให้ครอบคลุมที่สุดแล้วกันนะคะ แต่สมมุติว่าถ้าฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันแย่ๆ มันหดหู่เนี่ย ฟังแล้วก็ผ่านมันไปนะคะ มันไม่จำเป็นว่าต้องเกิดหลายๆคนก็เคยรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะว่าเราฟังขึ้นมามันหดหู่เหลือเกิน แต่ว่ามันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับเราอ่ะ อ่า ก็แน่นอนนะคะ ไม่เกิดขึ้นดีแล้ว เพราะว่ามันก็หดหู่เกือบทุกเดือนอ่ะ ถ้าเกิดมัน มันเกิดเรื่องแย่ๆทุกเดือนมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ ก็จะกระจายกระจายกันไปนะคะ คือตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ฟังไว้เป็นเหมือนกับ ถ้ามันมีอะไรที่ เอ่อ คล้ายๆกับเรา แล้วเขาบอกวิธีการแก้ไขเราก็ทำตามนั้นนะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่เนี่ยก็ไม่ต้องเอามันมาสนใจนะคะ เพราะว่าเรื่องโลกเราเนี่ยมันมีอะไรที่เราต้องกังวลมากแล้ว อะไรที่เหมือนกับ คือมันไม่ใช่ไพ่เนี่ยมันก็คือไพ่นะคะ มัน มันไม่มีอิทธิพลอะไรกับตัวเรามากหรอกนะคะ ถ้าเรา เอ่อ เราอย่าไปยึดมันมาเป็นหลักในใจเราอะค่ะนะคะ ก็คือเหมือนกับให้มันสบายๆ ไพ่มีโอกาสคลาดเคลื่อนได้ไหม มีโอกาสคลาดเคลื่อน บางคนถามว่า ถ้าไพ่มันขึ้นมาแบบนี้แล้วมันต้องเป็นไปอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ไม่ใช่ค่ะ มันไม่เป็นไปอย่างนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะ นะคะ โอเค เรามาดูใบแรกกันเลยนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยอยากจะบอกว่า เอ่อ มันเป็นไพ่ดูลักษณะหน้าไพ่มันค่อนข้างเป็นไพ่ที่สบายๆ เห็นคนเขาชมไหมคะ เหมือนชมสวนเงี้ยนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นไพ่ที่กว่าจะได้ใบนี้มาเนี่ย มันเหมือนกับคนคนนั้นเนี่ยจะต้องผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะคะ ผ่านความลำบาก ผ่าน ผ่านช่วงเวลาที่เหมือนกับเหนื่อยอะนะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยมันชื่นชมนะคะ กับสิ่งกับผลของมันได้เหมือนกับตอนนี้มันตกผลึกแล้วนะคะ เราทำมาสำเร็จในขั้นหนึ่งแล้ว แล้วเราก็เลยได้ชื่นชมกับสิ่งที่เหมือนกับเป็นความภูมิใจในตัวเราอะนะคะ เราอาจจะทำอะไรที่คนอื่นไม่รู้ก็ได้ แต่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจกับสิ่งนี้นะคะ ไพ่มันก็เลยขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ว่ากำลังอยู่ในช่วงที่เหมือนกับ ได้ชื่นชมกับผลของมันนะคะ บางคนได้คนที่ได้ไพ่ใบนี้บางคนเหมือนกับ เพิ่งเรียนจบได้ไพ่ใบนี้ก็ดีนะคะ เอ้ยได้ไพ่ใบนี้ก็มีนะคะ คือเป็นช่วงพักนะคะ หลังจากเรียนหนักมากเลย เรียนกลับมาแล้วช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เราได้หยุดเราได้พักเนี่ยนะคะ ได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบบ้าง จากช่วงที่ผ่านมาอาจจะต้องเรียนเยอะๆ เรียนพิเศษหนักๆนะคะ หรือถ้าเป็นคนทำงานหมายถึงว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห ลุยกันเต็มที่เลย แล้วเดือนเนี้ยมกราเนี่ยนะคะ อาจจะมีช่วงที่เราได้พัก ได้ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองรักบ้าง ได้อยู่กับบ้าน ได้คือได้ทำในกิจกรรมที่ตัวเองชอบชอบ หรือว่าได้พักอยู่สบายๆก็ได้นะคะ ไพ่ใบนี้ ทีนี้ไพ่ที่ขึ้นมาคู่กันอีกใบหนึ่งนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาขยายเนี่ย เขาก็จะบอกว่าเหมือนกับอ่ะพักก็ใช่นะคะ แต่ยังมีสิ่งหนึ่งมาย้ำเตือนให้เห็นว่า เอ่อ หลังจากนี้เนี่ยคุณยังต้องไปต่อสู้ต่อนะ คุณยังต้องไปเหมือนกับมีอะไรให้ทำ มีอะไรให้คุณต้องจัดการ มีอะไรให้คุณต้องเข้าไปเหมือนกับพิสูจน์ความสามารถนะคะ หรือว่าต้องเข้าไปดูแลอีกหลายอย่างเนี่ยนะคะ คือปกติพอไพ่คู่กันแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่นะมันจะมีใบนี้ขึ้นก่อน แล้วใบนี้ตามมานะคะ คือใบนี้คือความยากลำบาก แล้วอันนี้คือเหมือน ได้รับผลของมันอะ แต่พอเผอิญว่าใบใบนี้ขึ้นก่อนเนี่ย มันหมายถึงว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อ่า ช่วงที่ผ่านมาจนถึงช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงที่คุณได้พักผ่อนนะคะ ได้เหมือนกับได้ชื่นชมกับสิ่งที่สำเร็จมาขั้นหนึ่ง แต่เหมือนกับมันยังไม่สุดอะ มันยังไม่เสร็จทีเดียวคุณยังต้องทำต่อนะคะ ลักษณะไพ่ใบนี้มันจะดีมันก็ดีนะคะ แต่มันจะแฝงด้วยความไม่มั่นใจความกังวลนะคะ ที่ดิฉันเคยดูมาแล้ว มีคนได้ไพ่ใบนี้ คล้ายๆกันอยู่สองคนนะคะ คือเขาบอกเขาได้ไพ่ใบนี้ดิฉันก็ถามว่าตอนนี้กังวลอะไรอยู่ หรือเหมือนกับกำลังจะต้องไปแข่งขัน หรือจะต้องไปทำอะไรที่เราไม่มั่นใจหรือเปล่านะคะ เพราะไพ่ใบนี้มันเหมือนกับมันต้องก้าวเข้าไปอีกขั้นหนึ่งอะ แต่ว่าเราเองเหมือนกับเราไม่มั่นใจนะคะ เขาก็บอกว่า เขาเนี่ย กำลังจะไป สอบ ใบขับขี่นะคะ แล้วเขาก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะสอบผ่านหรือเปล่า เพราะว่าเขาไม่ผ่านมาหลายครั้งแล้วจนเริ่มท้ออะ เออจนเริ่มท้อแล้วรู้สึกว่ามันยากนะคะ บางคนก็ได้ไพ่ใบนี้เหมือนกับการไปแข่ง เช่นว่า เอ่อไปสอบแข่งขันคัดเลือกเข้าไปบางอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับบางอาชีพนะคะ หลายๆอาชีพคือเหมือนกับเขารับน้อยๆคนประกวดนางงามก็มีนะ เออไพ่ใบนี้คือเหมือนกับ ไปแล้วก็ไม่ได้ ไปแล้วก็ไม่ได้ จนเหมือนกับครั้งใหม่นี้ต้องไปอ่ะ แต่ว่า มันยังมีความกังวลอยู่ มันยังมีความรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจอยู่อย่างเงี้ยนะคะ แต่ต้องไปต้องทำนะคะ เช่นกันคือเหมือนกับ บางอย่างก็คือเหมือนกับ เอ่อ เขาจะใช้คำว่าอะไรนะ คือทำไปเถอะค่ะนะคะ ถ้ามัน แต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้การันตีว่าจะสำเร็จนะคะ แต่จะบอกว่า มีโอกาสที่เหมือนไปแล้วไปเรียนรู้อะนะคะ ไพ่เปิดโอกาสให้คุณเหมือนว่าคุณไปทำเหอะ แล้วคุณก็ไปเรียนรู้ ทำบ่อยๆ เดี๋ยวมันก็กลายเป็นความชำนาญความสำเร็จขึ้นมา แต่ถามว่า คุณไม่ไปได้ไหม ก็ไปไม่ไปไม่ได้นะ เหมือนกับบางคนบอกว่าจำเป็นที่จะต้องใช้รถ มีรถซื้อรถ จะขับรถ ไม่มีใบขับขี่ก็ไม่ได้นะ มันก็เลยเหมือนกับเป็นสถานการณ์บังคับอะค่ะว่าเราต้องทำนะคะ บางคนก็อาจจะหมายถึงช่วงสอบก็ได้ คือเตรียมตัวจะสอบ แต่ไม่มั่นใจว่าจะสอบได้ไหม แล้วจะไม่สอบได้ไหมก็ไม่ได้เช่นกันนะคะ มันก็เลยขึ้นไพ่แบบนี้เหมือนกับกำลังจะต้องสู้รบปรบมือกับอะไรบางอย่างที่เรายังเหมือนเรายังไม่พร้อม เรายังไม่มั่นใจนะคะ ทีนี้พอต่อมาเรามาดูไพ่การงานบ้างนะคะ ไพ่การงานใบนี้เนี่ย มันแปลว่าเคลื่อนย้ายก็ได้นะคะ อีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งก็ได้นะคะ หมายถึงการปรับเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะคะ การปรับตำแหน่งที่สูงขึ้นได้ไพ่ใบนี้ก็มีนะคะ หรือบางทีหมายถึงการที่เรา อ่า อยู่สาขานี้ไปอยู่อีกสาขาหนึ่งก็ได้นะคะ เด็กนักเรียนหมายถึงการเลื่อนชั้นขึ้นก็ได้นะคะ อะไรก็ได้ที่แปลว่าเปลี่ยนแปลงอ่ะ ไม่อยู่นิ่งนะคะ เปลี่ยนแปลง แล้วดีไหม อ่า ไพ่ใบนี้ดีนะคะ ไพ่ใบนี้ก็แสดงความรื่นรมย์เหมือนกันนะคะ อาจจะหมายถึงว่าพอตำแหน่งสูงขึ้นความรับผิดชอบ คือตำแหน่งสูงขึ้นแต่ความรับผิดชอบกลับน้อยลงก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะทำเฉพาะแค่งานหลักๆนะคะ ไม่ต้องทำงานจุกจิกแบบเมื่อก่อนแล้วนะคะ ก็เหมือนกับสบายมากขึ้นนะคะ แต่พออยู่ไพ่คู่กันเนี่ย เดี๋ยวหยิบไพ่หลายใบคงไม่งงนะ ถึงแม้มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง เอ่อ การงานเองเนี่ย มันหมายถึงว่าบางครั้งเนี่ย มันแปลว่าไอ้ช่วงที่คุณต้องเจอเนี่ย ฝ่าความลำบากในช่วงนี้ไปให้ได้ แล้วเดี๋ยวคุณก็จะได้เหมือนกับสบายอะนะคะ อย่างที่บอกว่าบางคนเขาไปสมัครในตำแหน่งที่แข่งขันกันเยอะๆเนี่ยนะคะ แล้วเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะได้ไหม ไพ่เห็นแนวโน้มว่ามีโอกาสที่จะได้นะ คือเหมือนกับสู้ไปเหอะอย่าถอย บางคนคือเหมือนสละสิทธิ์ก่อนเลย กลัวว่าจะผิดพลาด เพราะเคยผิดพลาดมาหลายครั้งแล้วเนี่ยนะคะ แต่ไพ่อันนี้เขาหมายถึงให้คุณไปนะ ให้คุณไปสู้นะ เพราะว่าไพ่เห็นโอกาสว่าโอกาสที่จะเหมือนกับ มันดูลักษณะหน้าไพ่นะคะ มันเป็นไพ่ที่แบบสบายๆ ไพ่มีความสุขอะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ค่อนข้างเยอะนะคะ อ่า สองเรื่องแล้วนะ ของ ของพิจิกที่ค่อนข้าง เอ้ย ของ ขอโทษค่ะ ของธนูที่ค่อนข้างโอเคนะคะ ต่อไปเราไปเรื่องการเงินบ้างนะคะ ไพ่การเงินขึ้นมาใบนี้หมายความว่ารายจ่ายชิบชิบน้อยๆ เล็กๆน้อยๆเนี่ย ยังมีให้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ เป็นรายจ่ายที่ไม่หนักมากหรอก คือดิฉันคิดว่าอันนี้มันน่าจะเป็นรายจ่ายคล้ายๆกับ รายจ่ายเพื่อ เพื่อความบันเทิงนะคะ หรือเพื่อการเหมือนกับเพื่อความสุข เพื่อการช้อปปิ้งนะคะ เพราะดูลักษณะหน้าไพ่นะคะ ไพ่ที่มาขยายเนี่ย อันนี้ อ่า ไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นว่ารายจ่ายเล็กๆน้อยๆนะคะ เช่นว่าแต่ไม่ใหญ่อะ เป็นรายจ่ายเล็กๆน้อยๆ อันนู้นไปอันนี้มาเนี่ยนะคะ แล้วก็อย่างไพ่ใบนี้มันคือเหมือน คือเต็มใจที่จ่ายอะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากจ่ายอะ คือเต็มใจที่จะจ่าย เช่นอาจจะเหมือนกับว่าช่วงนี้ไปกินไปเที่ยวไปช้อปปิ้งก็ได้นะคะ เนี่ยพอดูลักษณะหน้าไพ่นะคะ มันไม่ใช่ไพ่แบบบีบคั้น เอ่อ เหนื่อยหน่ายหรือว่าทุกข์ยากเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าธนูก็ดีสามอันแล้วนะ อืม แต่จะเกิดขึ้นกับทุกคนไหมคงไม่ อ่า ต่อมาเรามาดูเรื่องความรักนะคะ มาแล้วความรักดูลักษณะหน้าไพ่สิคะ เหนื่อย แห้งแล้ง เห็นไหมคะ ดูลักษณะดินข้างล่างแห้งแล้ง หมายความว่าตอนนี้ความรักของเราอะกำลังเผชิญปัญหานะคะ หรือว่า พอแห้งแล้งเนี่ยมันจะตีความหมายคล้ายๆกับความผิดหวังก็ได้นะ คือคนที่เรารักเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรกับเรานะคะ เขาอาจจะเข้ามาเพราะว่าเขาแค่รู้สึก เอ่อ ไม่ได้รู้สึกในแง่ของความรักอะนะคะ ที่ดิฉันพูดอย่างเงี้ย เพราะมันขึ้นไพ่ใบนี้นะคะ เอ่อ พอไพ่ใบนี้มันแปลว่าการดูแลนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าเขามีความห่วงใย แต่ไม่ได้ห่วงใยในแบบ แบบคนรักนะคะ หรืออาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้ คนที่เป็นคู่ของเราเนี่ย เขาอาจจะไปดูแลครอบครัวเขานะคะ หรือเขาไปดูแลสิ่งอื่นมาก มันเป็นไพ่ ไพ่ดูแลนะคะ เขาอาจจะให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่า จนเรารู้สึกเหมือนเราเดียวดายอะ เราโดดเดี่ยว อย่างเงี้ยนะ ก็ได้นะคะ อ่า การให้ความสำคัญ การดูแลเนี่ย บางทีดิฉันไม่ ไม่ต้องเน้นไปเรื่องของตัวบุคคลนะ อาจจะหมายถึงเขาไปใส่ใจ เพราะมันเป็นคราบดูแลเอาใจใส่ใช่ไหมคะ อาจจะไปใส่ใจกับเรื่องอื่นๆมาก จนเรามีความรู้สึกว่าเหมือนถูกทอดทิ้ง ให้เราโดดเดี่ยวนะคะ คือไปไหนก็ ก็ไม่ชวนอะนะคะ หรือว่าให้เราอยู่บ้านคนเดียว หรือว่า อ่า คล้ายๆกับไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะคะ เพราะเขาไปใส่ใจกับสิ่งอื่นมากกว่านะคะ อ่า ขอพูดแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ถ้าบางคนบอกว่าให้ละเอียดกว่านี้เดี๋ยว เอ่อ เดือนมกราเนี่ยยังมีคลิปความรักอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูในเรื่องนั้นดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าอย่างที่บางทีเนี่ยมันเป็นไพ่ในหนึ่งเรื่องเนี่ยมันขึ้นแค่สองใบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่อยากจะพูดให้มันเกินกว่าเนื้อหาที่ไพ่จะให้ได้ บาง อ่า บางใบเนี่ยมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ มันก็จะพูดได้ค่อนข้างเยอะ แต่บางอันเนี่ยอย่างเนี้ยมันมีรายละเอียดค่อนข้างน้อย มันต้องการไพ่ที่เหมือนมาต่อเนื่องขยายอีกเยอะๆนะคะ ก็ ก็ขอพูดแค่นี้ก่อนนะคะ อ่า ไพ่ใบนี้ดีค่ะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่ขึ้นมาว่ารื่นรมนะคะ ดูลักษณะหน้าดูกวางน้อยนะคะ กวางน้อยก็สบายใจ แล้วก็เหมือนกับ ชุดก็สวยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพิจิกช่วงนี้อาจจะมีโอกาสอะไรดีๆหลายๆอย่างนะคะ อาจจะหมายถึงมีตำแหน่งหน้าที่มีโอกาสอะไรดีๆที่ผู้ใหญ่เขามองเราอยู่อะนะคะ อาจจะมองเรามาทั้งปีพิจารณาเรามาตลอด ตอนนี้เขาอาจจะหยิบยื่นโอกาสนั้นให้เราก็ได้นะคะ เช่นปรับตำแหน่งให้เพิ่มเงินเดือนให้นะคะ หรืออาจจะหมายถึงให้อะไร เล็กๆน้อยๆเป็นเหมือนของกำนัลพิเศษเพิ่มเติมก็ได้นะคะ หรืออาจจะแปลว่าเราเนี่ย ได้ไปเที่ยวก็ได้นะคะ ไปเหมือนกับมีโอกาสได้ไปแบบฟรีๆนะ ไปแบบไม่เสียสตางค์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพอไพ่ใบนี้ขึ้นมาหมายถึงว่ามีคนให้อะนะคะ มีคนเอ็นดู มีคนเขาเมตตาให้เรานะคะ อ่า ไพ่ใบสุดท้ายดีเช่นกันนะคะ มีไพ่สองใบที่ให้ความหมายคล้ายๆกันนะคะ นี่คือดูลักษณะหน้าไพ่ก็รู้นะคะ สองใบนี้นะคะ ก็หมายความว่าไพ่ใบนี้มัน มัน มันก็ คือเป็นไพ่ที่มีความสุขเช่นกันน่ะนะคะ สุขแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าสุขจากการลงมือทำ สุขจากการวางแผนนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขามีเหมือนเขามี อะไรที่เขาวาดไว้อย่างเงี้ยนะคะ แล้ววันนี้เขาดูดาว เหมือนเขาคงมารู้แล้วว่า เออ วันนี้ดาวดวงนี้มันจะตกหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มามองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พิจิก เอ้ย โอ้ พูดผิดขอโทษค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ธนูเนี่ยนะคะ ในช่วงเนี้ย คุณอาจจะอยู่ในช่วงที่คุณกำลังได้รับนะคะ เขาเรียกว่าอะไร ได้รับผลจากการลงทุนลงแรงไปนะคะ ได้รับความสุขของมันนะคะ หรือว่าตอนนี้เราอาจจะกำลังประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีเรื่องต้องระวังอยู่ดีนะคะ แต่ถามว่าโดยรวมที่อ่านมาเนี่ย ไพ่มันจะออกไปในแง่ดีมากกว่าแง่ไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ถ้าใครถามว่ามีราศีไหนที่เหมือนจะสมหวังบ้างไหม ก็จะมีเนี่ยแหละค่ะ ธนูนะคะ แต่ว่า ถ้าไพ่สมมติคุณมีปัญหาแล้วไพ่มันไม่ได้ออกเรื่องให้ตรงกับคุณเนี่ย ก็ไม่ต้อง แปลกนะ เดี๋ยวจะมีคนบอกว่า แล้ว แล้วไอ้เรื่องที่เหมือนการแก้ปัญหามันไม่ออกแล้ว คือไพ่มันไม่ขึ้นนะคะ ดิฉันก็ไม่ได้อ่านไปถึงเรื่องนั้น ถ้าไพ่ขึ้นก็จะอ่านตามนั้นนะคะ อ่า ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ค่อนข้างดีนะคะ ของธนู เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเป็นคลิปที่ไม่ยาวมากสั้นๆนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ